พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า แห่งราชวงศ์จักรี ผู้เปี่ยมไปด้วยพระปรีชาสามารถรอบด้าน ทั้งศาสตร์การพัฒนาประเทศ รวมทั้งงานศิลปะในหลากหลายแขนง ไม่ว่าจะเป็นด้านการถ่ายภาพ ด้านวรรณกรรม ด้านสถาปัตยกรรม รวมไปถึงด้านจิตรกรรม ยามเมื่อพระองค์สนพระราชหฤทัยงานของศิลปินผู้ใด พระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมศิลปินผู้นั้นถึงที่พัก เพื่อทรงมีพระราชปฏิสันถาน และทอดพระเนตรวิธีการทำงานของศิลปิน จนทรงเข้าใจการสร้างสรรค์ของศิลปินเหล่านั้นเป็นอย่างดี ภายหลังจากที่เสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว ทรงเริ่มเขียนภาพอย่างจริงจัง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เชิญศิลปินไทยเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อทรงร่วมวาดภาพ และมีพระราชปฏิสันถานกับกลุ่มศิลปินไทย ซึ่งประกอบด้วย อาทิ อาจารย์เหมเวชกร เขียนยิ้มสิริ เฟื้อหริพิทักษ์ ไพฑูรย์เมืองสมบูรณ์ เฉลิมนาคีรักษ์ จุลทัศน์พยัคฆรานนท์ ลาวัลย์ดาวราย และพิริยะไกรฤกษ์ จะเห็นได้ว่าในหลวงรัชกาลที่ เก้า มิได้ทรงศึกษาศิลปะจากสถาบันศิลปะใดๆ แต่ทรงศึกษาด้วยพระองค์เอง และจากการที่ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับศิลปิน หลังจากนั้นจึงได้ทรงทดลองวาดภาพต่างๆ งานจิตรกรรมฝีพระหัตถ์จึงมีทั้งภาพเหมือน ภาพแนว เอ็กซ์เพรสชันนิซึม ภาพแบบนามธรรม และกึ่งนามธรรม นับตั้งแต่เสด็จขึ้นครองราชย์ ราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้ทรงวาดภาพจิตรกรรมไว้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ภาพ มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยที่มีความโดดเด่นด้านการสร้างสรรค์งานศิลปะ ได้จัดให้มีการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติขึ้น เพื่อเป็นเวทีประกวดผลงานสร้างสรรค์ศิลปกรรม ในระดับชาติที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยิ่งใหญ่ และยาวนานที่สุดในประเทศไทย โดยมหาวิทยาลัยศิลปากร ภายใต้การริเริ่มของศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี ได้เริ่มต้นการจัดแสดงศิลปกรรมแห่งชาติขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เพื่อเป็นความหวังให้ศิลปะสมัยใหม่ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั้น มีพื้นที่ทางการสร้างสรรค์ และยังสนับสนุนให้เกิดการแสดงออกทางศิลปะที่พัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง และเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า นับเป็นนิมิตหมายอันดี สำหรับวงการศิลปะสมัยใหม่ของไทยที่เพิ่งจะเริ่มต้น ด้วยในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดงานการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติ ครั้งที่ สิบสาม เป็นครั้งแรก พร้อมด้วยเสด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และทรงมีพระราชปฏิสันถารกับศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนิน เปิดงานการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติ ครั้งที่ สิบสี่ และได้ทรงพระกรุณา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานภาพเขียนฝีพระหัตถ์เข้าร่วมแสดงเป็นครั้งแรก จำนวน หก องค์ ย่อมเป็นที่ประจักษ์ในพระปรีชาสามารถด้านทัศนศิลป์เท่านั้น แต่ยังทำให้ศิลปินและผู้สนใจงานศิลปะ ตระหนักดีว่า ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเป็นองค์อุปถัมภก ผู้ทรงสร้างสรรค์ เผยแพร่งานศิลปะ และทรงเป็นผู้นำศิลปินสมัยใหม่ด้วยพระองค์เอง ทรงมีพระราชดำรัสถึงคุณค่าของศิลปะ และประโยชน์ของการเผยแพร่งานศิลปะว่า งานแสดงศิลปกรรมแห่งชาติ นอกจากจะมีวัตถุประสงค์ เพื่อการส่งเสริมอัจฉริยภาพของศิลปินแล้ว ยังสร้างเกียรติให้แก่ชาติ และอำนวยประโยชน์แก่ประชาชน โดยส่วนรวมให้มีโอกาสใส่ใจในสิ่งที่สวยงาม เจริญตา และเจริญใจ เป็นผลให้เกิดนิสัยรักความปราณีตวิจิตรบรรจง มีความรู้สึกละเอียดอ่อน เกิดความคิดในทางที่ดีงาม เป็นการยกระดับทางจิตใจของประชาชนในชาติให้สูงขึ้น พระราชดำรัสในพิธีเปิดการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติครั้งที่ สิบสาม ของมหาวิทยาลัยศิลปากร เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า นอกจากงานด้านจิตรกรรมแล้ว ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงสนพระราชหฤทัยและทรงพระปรีชาสามารถทางด้านประติมากรรมไทยอีกด้วย พระองค์ทรงศึกษาค้นคว้าเทคนิควิธีการต่างๆ ในงานประติมากรรมด้วยพระองค์เอง เช่นเดียวกับการศึกษางานด้านจิตรกรรม รวมไปถึงงานประติมากรรมร่วมสมัย ดังจะเห็นได้จากงานปั้นหรืองานประติมากรรมฝีพระหัตถ์ที่พระองค์ทรงสร้างสรรค์เป็นประติมากรรมลอยตัว ได้แก่ รูปปั้นผู้หญิงเปลือยนั่งคุกเข่า ความสูง เก้า นิ้ว และพระรูปปั้นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ครึ่งพระองค์ความสูง สิบสอง นิ้ว ทั้งสองชิ้นปั้นด้วยดินน้ำมัน ต่อมานายไพฑูรย์เมืองสมบูรณ์ ได้ขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาตทำเป็นแม่พิมพ์หล่อ เป็นปูนปลาสเตอร์ ผลงานประติมากรรมทั้งสองชิ้นนี้ ได้พระราชทานเข้าร่วมแสดง ในนิทรรศการ ศิลปะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา ระหว่างวันที่ สิบ ตุลาคม ถึง สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ณ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ในหลวงรัชกาลที่ เก้า นอกจากทรงสนพระราชหฤทัยในงานศิลปกรรม ทั้งด้านจิตรกรรมและประติมากรรมแล้ว พระองค์ยังทรงสนับสนุนและส่งเสริมศิลปกรรมในประเทศไทยเป็นอย่างมาก ดังปรากฏในพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเสมอมา และเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายพระราชสมัญญานาม อัครศิลปิน หมายถึงผู้มีศิลปะอันเลอเลิศ หรือผู้เป็นใหญ่ในศิลปิน แด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยทรงเป็นเลิศในศิลปะหลายสาขา อาทิ ทัศนศิลป์ นฤมิตศิลป์ และดุริยางคศิลป์ นับเป็นสิริมงคลแก่มหาวิทยาลัยศิลปากร ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ปีแรกที่มีพิธีการเป็นการรับรวมกันในรอบ สิบ ปี มีบัณฑิตรวมกัน สี่ คณะ จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน ทั้งปริญญาบัณฑิต และอนุปริญญา บัณฑิตคนแรกของมหาวิทยาลัยศิลปากร คือ ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ชลูดนิ่มเสมอ อดีตคณบดี คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ ศิลปินชั้นเยี่ยม และศิลปินแห่งชาติ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ครบ ห้า ปี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มหาวิทยาลัยศิลปากร ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ตราบนิจนิรันดร์